พี่ทองเอกขาไหนพี่เมลกับพี่ชูก้าคะ
เมล ชูก้า พาน้องไปเล่นด้วยสิ
ค่ะ พี่ทองเอก
อย่าทะเลาะกันนะคะ เข้าใจไหม
โมจิไม่ทะเลาะหรอกค่ะ
พี่เชื่อดีมะ
ชูก้าว่าพี่ทองเอกต้องเชื่อนะครับ
ไปเล่นกันเถอะโมจิพี่ชูก้า
อืมโมจิอยากเล่นอันนี้อ่ะ
โมจิเล่นอันอื่นสิ พี่จะเล่นอันนี้
อย่าทะเลาะกัน เดี๋ยวหม่ามี้ก็ดุหรอก เบาๆสิ
ก็โมจิอยากเล่นอันนี้นี่ ก็โมจิอยากเล่นอันนี้นี่
อะไรกันลูก
ก็
โมจิอยากเล่นอันนั้นค่ะแต่พี่เมลไม่ให้
แล้วทะเลาะกันเหรอ ใครกันน้าที่บอกว่าไม่ทะเลาะกัน
โมจิไม่ทะเลาะหรอกค่ะ โมจิไม่ทะเลาะหรอกค่ะ โมจิเองค่ะ
ม้าบอกแล้วใช่ไหมว่าให้แบ่งๆกัน เราเป็นพี่น้องกันนะ แล้วใครเป็นคนจับของเล่นชิ้นนี้ก่อนคะ
เมลค่ะ
ให้พี่เมลเล่นเสร็จก่อนแล้วหนูค่อยเล่นโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ต้องทำยังไงคะ
โมจิขอโทษค่ะพี่เมล
ไม่เป็นไร มาเล่นกันต่อเถอะ
เย่เย่เย่